สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ช่อง Makguner by ลุงมาร์กนะครับ ก็มีรายละเอียดข้อมูล เพิ่มเติมในการเลือกกระสุนติดปืนนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดๆนะครับ ให้พี่ๆรบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ากระสุนที่ทุกท่าน ใช้ติดปืนนะครับ เป็นกระสุนตัวใด จาก 3 ประเภทนี้หรืออื่นๆก็ได้นะครับ และฝากรบกวนกดติดตามกดถูกใจวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Makguner นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยการ วัดน้ำหนักนะครับ หรือชั่งน้ำหนักของตัวดินขับ ของแต่ละตัวของกระสุน Bullet Master นะครับ ใน 3 ตัวนี้ มี 1 นะครับ ลูก LRN นะครับ เป็นกระสุนหัวตะกั่วลูกซ้อมนะครับ ตัวที่ 2 เป็นหัว FMJ นะครับ และตัวที่ 3 เป็นกระสุน Jacket Hollow Point หรือ JHP นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มชมกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เรามาวัด ตัวน้ำหนักของปลอกกระสุน แล้วก็ตัว ดินขับที่อยู่ภายในนะครับ กระสุนทั้ง 3 แบบของ Bullet Master เริ่มที่ตัวแรกนะครับ เป็น ปลอกกระสุนของลูก LRN นะครับ เป็นหัวตะกั่วนะครับ มีดินขับอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดดูกันครับ จะขออนุญาตวัดแค่เพียงครั้งเดียวพอนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 4.0 กรัมนะครับ ตัวต่อไปเลยครับ เป็นหัว FMJ นะครับ ดินขับภายในแล้วก็ปลอกกระสุนนะครับ ชั่งน้ำหนัก ได้ที่ 4.3 กรัมนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นมาจาก หัวตะกั่วธรรมดานะครับ 3 กรัม ตัวต่อไปเป็น JHP นะครับ ปลอกเงิน Bullet Master 4.4 กรัมนะครับ ของ Jacket Hollow Point มีดินขับ กับปลอกกระสุน ต่อมานะครับผมจะใช้วิธีการ ใช้ฝานี้นะครับ เป็นตัวรอง สำหรับรองดินขับ เพื่อวัดเฉพาะดินขับนะครับ โดยวางฝาลงไปนะครับ ฝามีน้ำหนัก 2.2 กรัมนะครับ ผมก็จะรีเซ็ต เป็น zero นะครับ แล้วเริ่มวัดที่ตัวที่ 1 นะครับ เป็น LRN เท ดินปืนลงไปนะครับ อยู่ที่ 0.2 กรัมนะครับ ถ้าวัดเป็นออนนะครับ อ๋อขออภัยครับ คราวนี้เราต้องเทใหม่นะครับ ขออนุญาตปรับเป็นออนก่อนนะครับ Set zero ครับ อันนี้ยังคงเป็นของตัวหัวตะกั่วนะครับ อาจจะมีติดค้างบ้างนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ออนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวหัว FMJ นะครับ จะมาชั่งน้ำหนักของตัวดินขับอย่างเดียวนะครับ Set zero ครับ ได้อยู่ที่ 0.3 กรัมนะครับ FMJ วัดเป็นออนนะครับ อยู่ที่ 10 ออนนะครับ ลองวัดครั้งที่2ได้ 14 ออนนะครับ ทีนี้มาลองวัดตัว JHP Jacket Hollow Point นะครับ เริ่มวัดที่เป็นกรัมก่อนนะครับ น้ำหนักตัวฝา แล้วก็ set zero นะครับนำตัวที่ 3 นะครับ หัว JHP ได้ 0.3 กรัมนะครับ แปลงเป็นออนนะครับ จะได้อยู่ที่ 14 กรัม ผมคิดว่าเป็น 14 กรัมนะครับ โอเค เป็น 14 กรัมนะครับ จะค่อนข้างเท่ากับตัว FMJ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาวัดน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักตัวปลอกกระสุนเปล่าๆนะครับ ของแต่ละชนิด อันนี้ก็เริ่มจาก LRN นะครับ ปลอกทองเหลืองนะครับ อยู่ที่ 3.8 กรัมนะครับ ถัดมานะครับ เป็นหัว FMJ ปลอก FMJ นะครับ ยังมี primer อยู่นะครับ ได้ 3.9 กรัมนะครับ ตัวต่อไป Jacket Hollow Point เป็นปลอกเงินเหมือนกันนะครับ มี primer อยู่ ได้ 4.0 กรัมนะครับ ต่อมาเดี๋ยวลองมาวัดขนาดความยาวของปลอกกระสุนนะครับ เริ่มที่ตัว LRN เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ Vernier Caliper นะครับ Set zero นะครับ ได้เท่ากับ 19 มิลลิเมตรนะครับ 19.01 ตัวถัดไปเลยครับ ความยาวก่อนนะครับ 19.09 นะครับ FMJ นะครับ 19.10 ครับ Jacket Hollow Point นะครับ 19.15 นะครับ Jacket Hollow Point ต่อมาเดี๋ยวจะมาวัดขนาดรัศมีของตัวปลอกกระสุนนะครับ ต้องวัดที่ปลายนะครับ ได้อยู่ที่ 9.74 มิลลิเมตรนะครับ ตัว LRN ต่อด้วย FMJ นะครับ 9.79 มิลลิเมตรนะครับ ปลอกกระสุนควรจะเท่ากันนะครับ 9.80 นะครับ มิลลิเมตรของ FMJ ขออภัยครับ เป็น JHP นะครับ ต่อมาดูความหนาของ ตัวปลอกกระสุนนะครับ 0.43 มิลลิเมตรนะครับ 0.44 LRN ต่อมา FMJ นะครับ 0.40 0.47 นะครับ ตีเป็นสัก 0.4 นะครับ ตัว Jacket Hollow Point นะครับ เอ๊ะเป็น 0.6 ไม่น่าใช่นะครับ 0.41 นะครับ Jacket Hollow Point ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นขนาดกระสุน 9 มม 9x19 ซึ่งลักษณะ ความยาวของ ปลอกกระสุนจะต้องได้เท่ากับ 19 มิลลิเมตรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะมาดู ใกล้ๆกันนะครับว่า ลักษณะของตัวดินขับเป็นอย่างไรนะครับ ผมพยายามจะปรับโฟกัสให้ชัดนะครับ จะเป็น เหมือนลักษณะคล้ายๆแท่งมัดก้อนมัสเมโล่นะครับ ผมได้ชื่อมันแล้ว ผมเรียกมันว่ามัสเมโล่จิ๋วแล้วกัน เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นก้อนๆเหมือนถูกตัดท่อนนะครับ น่าจะเห็นนะครับ เป็นก้อนๆตัดท่อน อันนี้เป็นของ LRN นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าต่างกันนะครับ ตัวต่อมาตัวที่2เป็นของ FMJ นะครับ แต่ดูเหมือนลักษณะจะมี ความยาวมากกว่านะครับ ความยาวมากกว่าของ LRN นะครับ และตัวที่ 3 นะครับ จะเป็นของ Jacket Hollow Point ค่อนข้างยาวขนาดเท่ากับ ของ FMJ นะครับ อาจจะมีผลในเรื่องนี้ก็ได้นะครับ เป็นก้อนใหญ่ขึ้น มีความยาวมากขึ้น ก้อนเท่าเดิมครับ แต่มีความยาวมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเทียบตัว LRN กับ Jacket Hollow Point นะครับ ลองเทียบกันดูครับ อาจจะมีสีที่ต่างกันนิดนึงด้วยนะครับ ถึงทำให้ ราคามี ความต่างกันนะครับ อันนี้เป็น LRN ส่วนตัวนี้เป็น JHP นะครับ แล้วลองมาเทียบตัว LRN กับ ตัว FMJ นะครับ ขีดแดง 1 ขีดนะครับ เป็น LRN 2 ขีดเป็น FMJ นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ว่าลักษณะมันมีลักษณะแบบนี้ ก็ไว้เป็นข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ ยังไม่ได้วัดตัวกระสุน ตั้งแต่ ครั้งแรกหรือตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับ ที่ ผลิตมาจากในกล่องนะครับ ว่าน้ำหนัก ตัว แต่ละตัวนะครับ มีน้ำหนักเท่าไหร่ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เริ่มจาก LRN ก่อนเลยครับ LRN 12.5 กรัมนะครับ 135 เกณฑ์ หรือ 134 เกณฑ์นี่แหละครับ น่าจะเป็น 134 เกณฑ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต่อมาเป็น ลูก FMJ นะครับ 124 เกรนนะครับ อยู่ที่ 12.5 กรัมนะครับ FMJ หัวมน และตัวสุดท้ายนะครับ เป็นแจ็คเก็ต Hollow Point อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นความเร็วเท่าไหร่นะครับ จะเป็นลูก ลูก JHP หัวรูนะครับ อยู่ที่ 12.4 กรัมนะครับ ขอวัดตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 12.4 กรัม เท่าๆกัน ครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับจากที่รับชมกันมา หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกกระสุนตัวไหนติดปืนดี สำหรับผม ผมจะเลือกตัว ที่สามารถปกป้องตัวเราและคนรักในครอบครัวได้นะครับ ขอบคุณครับ